โบวี่ขอโทษอ๋อม ลั่นไม่ได้แก้ตัวแทนรัฐบาล แค่อยากให้ใจเย็นไม่เป็นทุกข์ จากกรณีที่อ๋อมสกาวใจได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องวัคซีน โดยได้บอกว่าวัคซีนดีๆก็มีใช้ทั้งโลกนะ รู้ยัง เสียใจ โมโห โกรธ งง เพลีย ด้านโบวี่อัฐมาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่วัคซีนมันไม่ได้ซื้อปุ๊บได้ปั๊บค่ะ ขนาดเอกชนจัดหายังได้คิวนำเข้าโมเดอร์นามาไตรมาส 4 พี่ลอง search ข่าวอ่าน รัฐจองแอสตรามาตั้งแต่ปีที่แล้ว รอนานจนไม่ทันการ เลยต้องเอาซิโนแวคมาแก้ขัดไปก่อน จนทำให้ชาวเน็ตเข้ามาถล่มอย่างหนักเกิดดราม่าทัวร์ลงโบวี่พร้อมแนะนำให้เธอไปหาข้อมูลให้ดีซะก่อนโดยล่าสุดโบวี่ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงพร้อมกับขอโทษที่ทำให้ทุกคนใจร้อนกว่าเดิม เจตนาจริงๆ คือแค่อยากให้ทุกคนใจเย็น ยิ่งโกรธยิ่งทำให้ใจเป็นทุกข์มากกว่าเดิม เรื่องโบไปคอมเมนต์ IG พี่อ๋อม เจตนาคือเห็นพี่อ๋อมกำลังขึ้นเรื่องวัคซีน ที่พิมพ์ไปคืออยากให้ใจร่มๆ ร้อนไปใจก็เป็นทุกข์ ซึ่งมีส่งข้อความส่วนตัวไปหาพี่อ๋อมด้วยโบไม่มีความจำเป็นที่ต้องแก้ตัวแทนรัฐบาล เพราะโบไม่ได้ทำงานให้รัฐบาล โบไม่ได้รู้ข้อมูลตื้นลึกหนาบางในการทำงานตรงนั้น แล้วโบจะต้องออกหน้าแทนทำไม สิ่งที่พิมพ์ไปโบหมายถึงภาพรวมเรื่องวัคซีน ว่าคนทั้งโลกต้องการวัคซีนในตอนนี้ และกำลังการผลิตก็มีจำกัด คือ demand กับ supply ไม่เท่ากัน ความล่าช้าก็เกิดขึ้นได้ โบไม่ได้พูดเรื่องรัฐบาลแต่มันคือแค่ข้อมูลข่าวเรื่องวัคซีนที่อ่าน เขาเขียนไว้แบบนั้น ส่วนคำว่ารัฐบาลจำต้องนำซิโนแวคมาแก้ขัด ก็เป็นคำที่ในข่าวใช้เลยเช่นกัน ไม่ใช่คำที่โบคิดขึ้นมาเอง และมันไม่ใช่การแก้ขัดเพื่อเอาชีวิตคนมาเสี่ยง แต่มันเป็นการแก้ขัดเพื่อรักษาชีวิตคนไว้ก่อน ตามที่ในข่าวเขียน โบเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนกำลังร้อน และก็เข้าใจได้ถ้าจะเข้าใจผิดและไม่พอใจ โบต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนร้อนไปกว่าเดิมอีก ทั้งที่เจตนาที่แท้จริง คืออยากให้ใจเย็นๆกัน ปัญหาหนักอยู่แล้ว ความโกรธยิ่งทำให้ใจเป็นทุกข์ และอาจจะไม่ได้ช่วยให้ปัญหาดีขึ้นค่ะ ต้องขอโทษพี่อ๋อมด้วยจริงๆ ที่ทำให้เป็นข่าวแบบนี้ค่ะ งานนี้แฟนๆ ก็บอกว่าโบวี่ทำถูกแล้วที่ชี้แจงแบบมีหลักฐานอ้างอิง และดีแล้วที่ออกมาชี้แจง เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะโดนทัวร์ลงอย่างต่อเนื่องก็ได้ ในขณะที่บางคนก็ได้บอกว่าใจเย็นไม่ได้แล้วค่ะ จะตายกันหมดอยู่แล้ว จะต้องเย็นไปถึงไหนคะ ความล่าช้าก็มาจากการที่รัฐบาลบริหารล้มเหลวไงคะ คนตายเป็นร้อย เลิกโลกสวยได้แล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ